สวัสดีครับ เพจ Saranrom Coin Fc นะครับ มาไลฟ์สดนะครับ มีเหรียญส่งมาขายนะครับ มาไลฟ์สดสักหน่อยนะครับไม่ได้ไลฟ์สดมานานเลยนะครับ เดี๋ยวขอ test เสียงนิดนึงนะครับว่าเสียงชัดหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ ไม่แน่ใจว่ามีใครเข้ามาชมหรือเปล่านะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวแกะกล่องให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวรอ test เสียงนิดนึงนะครับ สวัสดีครับ เพจ Saranrom Coin โอเคนะครับ เสียงชัดนะครับ ก็ มารีวิวนะครับ แกะกล่องให้ดู อันนี้เป็นเดี๋ยวแนะนำเพจก่อนนะครับ เพจ Saranrom Coin Fc นะครับ เป็นเพจเน้นรับซื้อเหรียญนะครับ เหรียญแบบที่ผมรับซื้อผมจะทำคลิป รีวิวนะครับ แนะนำจุดสังเกตว่าเหรียญแบบไหนที่สามารถขายได้นะครับ ก็ลองดูคลิปต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นหรือว่าคลิปยาว ดูคลิปให้เข้าใจนะครับ ว่าเหรียญแบบไหนที่ขายได้จริงๆ แล้วก็ลองค้นหาดูนะครับ ใครที่มีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อสามารถส่งมาขายได้นะครับ การส่งมาขายก็คือ ถ่ายรูปเหรียญนะครับถ่ายรูปเหรียญชัดๆ แล้วก็ส่งรูปมาให้ผมดู ส่งรูปมาทางข้อความเพจก็ได้นะครับ อันนี้เป็นหน้าเพจ Saranrom Coin Fc นะครับ แล้วก็ส่งรูปมาทางข้อความเพจก็ได้นะครับ อันนี้มาแกะกล่องให้ดูเลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ส่งมาขายนะครับจาก FC จังหวัดสุรินทร์นะครับ คุณพี่ท่านเนี้ยเคยส่งเหรียญมาขาย หนึ่งครั้งแล้วนะครับ ครั้งนี้มาส่งมาเป็นครั้งที่สองนะครับ อันนี้แกะให้ดูเลยนะครับว่า สามารถส่งมาขายได้จริงๆ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ การส่งเหรียญมาขายไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ พี่เขาก็ไม่ได้ทำใบรับประกันนะครับ การทำใบรับประกันนะครับ เป็นวิธีของพวกมิจฉาชีพนะครับ การทำใบรับประกันก็คือมิจฉาชีพจะหลอกนะครับ หลอกให้เราโอนเงินค่าทำใบรับประกันนะครับ ความจริงอะขายเหรียญไม่ต้องทำใบรับประกันเลยนะครับ อันนี้มาดูตัวอย่างที่ส่งมาขายนะครับ แกะกล่องให้ดูเลยนะครับ ส่งมา2เหรียญนะครับ นี่นะครับ ส่งเหรียญมา2เหรียญนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าทำไมถึงขายได้นะครับ นี่นะครับ ส่งเหรียญมาพร้อมกับกระดาษนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นกระดาษอะไรนะครับ นี่นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ขายเหรียญไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ ใครที่มาเสนอให้เราทำใบรับประกันอ่ะอย่าไปหลงเชื่อนะครับ อันนั้นคือมิจฉาชีพ การขายเหรียญนะครับ มีเหรียญแบบที่รับซื้อ นะครับส่งเหรียญมาได้เลยนะครับส่งเหรียญมาพร้อมกับเลขที่บัญชีแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยการขายเหรียญนะครับพี่เขาก็ไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับพี่เขาส่งมาจาก สุรินทร์นะครับอันนี้พี่เขาส่งมาขายเป็นครั้งที่2แล้วนะครับ ส่งเหรียญมาพร้อมกับเลขที่บัญชีตรวจสอบเรียบร้อยเดี๋ยวผมโอนเงินให้นะครับมาดูเหรียญนะครับเหรียญที่รับซื้อมีเหรียญอะไรบ้างเหรียญที่ส่งมาขายนะครับเหรียญ5บาทนะครับผมทำคลิปรับซื้อบ่อยเหรียญ5บาทปี46เห็นไหมครับพบเจออีกแล้วนะครับอันนี้พบเจอในระบบหมุนเวียนนะครับเหรียญ5ปี46รับซื้อตอนนี้เริ่มต้นที่เหรียญละ300บาทนะครับเนี่ยเหรียญ5บาท1เหรียญแบบนี้ ใครไม่สังเกตก็ไม่รู้นะครับว่ามันมีราคาเกินหน้าเหรียญแต่ว่าคนที่ดูคลิปเข้าใจแล้วไปสังเกตนะครับสังเกตเจอ ปี46เขาก็ไม่เอาไปใช้นะครับเอาไปใช้ก็ได้แค่5บาทถ้าส่งมาขายได้ถึง300นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะมานำเสนอนะครับผมไม่ได้มาหลอกนะครับผมไม่ใช่มิจฉาชีพ จะขายไม่ขายผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับขายหรือไม่ขายผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับก็คือขายก็ได้ไม่ขายก็ได้ถ้าเกิดว่าใครมีนะครับแต่ว่า คนที่เจอนะครับเนี่ยแบบเนี้ยเขาส่งมาขาย นะครับจาก5บาทเป็น300ไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับเดี๋ยวโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับมาดูอีกเหรียญหนึ่งที่พี่เขาส่งมานะครับพี่เขาส่งมา2เหรียญนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ25สตางค์ปีพ.ศ. 2500นะครับ เหรียญ25สตางค์แบบนี้ผลิตออกมาเยอะนะครับถ้าเป็นแบบปกติผมก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับแต่ว่าเหรียญเนี้ย เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับปกติเหรียญ25สตางค์รุ่นนี้จะเป็นพระเศียรกลับนะครับแต่ว่าเหรียญที่พี่เขาส่งมาเนี่ยเห็นไหมครับ เป็นลักษณะของพระเศียรเอียงนะครับเดี๋ยวผมให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องเหรียญพระเศียรเอียงเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมหาตัวอย่างเหรียญก่อนนะครับ นี่นะครับเหรียญ25สตางค์นะครับอันนี้เป็นเหรียญของผมนะครับ เป็นเหรียญของผมที่เคยมีคนส่งมาขายแล้วก็เหรียญเนี่ย2เหรียญพี่เขาส่งมาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับส่งมาขายที่ผมแกะกล่องให้ดูนะครับ5บาทปี46มีราคาแน่นอนนะครับขั้นต่ำ300บาทนะครับ นี่นะครับจำนวนการผลิต 182,000 เหรียญนะครับยังพบเจอจริงๆยังพบเจอเรื่อยๆนะครับเหรียญนี้เจอล่าสุดส่งมาขายล่าสุดนะครับวันที่5เมษายน 2567 นะครับคราวนี้มาดูเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่ดูคลิป ก็คิดว่าเป็นเหรียญปกติทั่วไปนะครับ ดูคลิปผ่านๆก็บอกว่ามีครับมีค่ะคอมเมนต์มีซื้อจริงหรือเปล่านะครับดูรายละเอียดก่อนนะครับเหรียญที่รับซื้อจะเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ ปกติเลยที่ผมรับซื้อผมจะรับซื้อพระเศียรขวางแล้วก็พระเศียรตรงเป็นหลักนะครับแต่ว่าเหรียญเนี้ยมันเป็นพระเศียรเอียงเล็กๆน้อยๆนะครับ คือพระเศียรเอียงแบบนี้ปกติผมไม่ค่อยได้รับซื้อนะครับแต่ว่าพี่เขามีเหรียญนี้ส่งมาขายนะครับก็เลย ช่วยซื้อได้นะครับราคาก็ตกลงราคาอยู่ที่ตกลงคุยกันนะครับ อันนี้ก็คือส่งมา2เหรียญก็คือจะได้แบบคุ้มค่าจัดส่งนิดหน่อยนะครับเหรียญนี้ก็คือช่วยซื้อนะครับ5 บาทปี46กับเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับเหรียญที่ผมเน้นรับซื้อจริงๆนะครับจะเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ อันนี้ ตัวอย่างแบบที่เน้นรับซื้อนะครับ อันนี้ก็เป็น25สตางค์เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นลักษณะของพระเศียรตรงนะครับ แบบนี้รับซื้อนะครับเริ่มต้นที่เหรียญละ500 บาทนะครับ อันนี้ คือมาแนะนำนะครับใครที่ไม่เชื่อไม่เป็นไรผมไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่ว่าใครที่เชื่อใครที่สนใจใครที่อยากศึกษาก็ลองมาดูคลิปเข้าใจแล้วก็ลองไปค้นหาเหรียญที่บ้านดูนะครับว่ามีลักษณะแบบที่ผมรับซื้อหรือเปล่านะครับแบบนี้เป็นแบบหายากนะครับ ลักษณะของเหรียญ25 สตางค์ที่เป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับเหรียญปกติทั่วไปจะเป็นแบบนี้นะครับ เหรียญหมุนเวียนปกติทั่วไปจะเป็นลักษณะของพระเศียรกลับนะครับอันนี้ ไม่ได้มาหลอกจริงๆนะครับเหรียญที่ผมนำมาให้ชมส่วนใหญ่เกือบ 100% เป็นเหรียญที่ส่งมาขายนะครับ สรุปง่ายๆนะครับเหรียญรุ่นเก่า25 สตางค์แบบนี้หรือว่า50 สตางค์รุ่นเก่านะครับถ้าเกิดว่าเป็นพระเศียรกลับแบบนี้ยังไม่ได้รับซื้อนะครับรับซื้อแบบที่เป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับเริ่มต้นที่500 บาทนะครับ เหรียญ5 บาทปี46นะครับตอนนี้ซื้ออยู่เริ่มต้นที่300นะครับคือราคารับซื้อผมแจ้งนิดนึงนะครับ ราคารับซื้อเป็นราคาที่ผมสามารถซื้อมาแล้วขายต่อได้นะครับคือง่ายๆเลยผมเป็นพ่อค้านั่นเองนะครับซื้อมาขายไปนะครับหรือว่า ใครที่อยากขายให้ได้ราคาสูงๆนะครับก็คืออยากจะแนะนำลองขายในกลุ่มต่างๆดูนะครับ กลุ่มซื้อขายลองเช็คราคาดูนะครับอันนี้คือผมไม่ได้ซีเรียสนะครับว่าส่งมาขายหรือว่าไม่ส่งมาขายจุดหลักๆที่ผมเน้นก็คืออยากให้รู้นะครับว่าเหรียญแบบเนี้ยเหรียญ5 บาทปี46เขาเล่นกันนะครับราคาถูกไปก็เก็บไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าพอใจในราคาที่ผมรับซื้อก็ส่งมาขายได้นะครับไม่ซีเรียสเรื่องราคานะครับเหรียญ5ปี41ไม่ได้รับนะครับอันนี้ที่คอมเมนต์สอบถามนะครับ เหรียญ5หลักๆเลยนะครับรับซื้อปี46แล้วก็ปี40นะครับ2ปีพศที่ขายได้นะครับแต่ว่าจะมีเหรียญ5บาทอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ขายได้เหมือนกันนะครับ คือเหรียญ5บาทในลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเหรียญ5บาทปี46ก่อนนะครับเหรียญหมุนเวียนปกติทั่วไปนะครับลักษณะของเหรียญหมุนเวียนก็คือเป็นลักษณะของหัวกลับนะครับด้านก้อยกับด้านหัวสลับกันแบบนี้คือเหรียญหมุนเวียนปกตินะครับแต่ว่าอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมรับซื้อนะครับก็คือเหรียญแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญ5บาทพระเศียรตรงนะครับ ลองสังเกตดูนะครับใครมีเหรียญหรือว่าได้เหรียญที่ผ่านมือมานะครับลองหยิบมาเช็คดูอันดับแรกเลยดูปีพ.ศ.ก่อนว่าเป็นปีพ.ศ.ผลิตน้อยหรือเปล่านะครับถ้าไม่ใช่ปีพ.ศ.ผลิตน้อยเรา ก็ดูที่ความผิดพลาดนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ5บาทแบบเนี้ยถ้าเป็นพระเศียรตรงอ่ะขายได้นะครับขั้นต่ำ500บาทเพราะว่าปกตินะครับเหรียญ5บาทอันนี้ปีเดียวกันนะครับ ปี52เหมือนกันทั้ง2เหรียญนะครับ เหรียญเนี้ยส่งมาขายนะครับพระเศียรตรงเหรียญนี้ส่งมาขายแต่ว่าเหรียญ5บาทปกติทั่วไป จะเป็นหัวกลับแบบนี้นะครับอันนี้คือแนะนำสำหรับท่านที่สนใจนะครับใครที่ไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้ซีเรียสนะครับผม <laughs> มาแนะนำนะครับให้ลองค้นหาดูให้ลองสังเกตดูแล้วกันนะครับ เจอแล้วขายไม่ขายไม่ได้ซีเรียสเช่นเดียวกันนะครับขายไม่ขายเป็นสิทธิ์ของเจ้าของเหรียญนะครับผมแค่มาแนะนำให้ลองสังเกตนะครับว่าแบบหายากมันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเหรียญจริงๆนะครับแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับการขายเหรียญไม่ต้องทำใบรับประกัน ตอนเนี้ยมิจฉาชีพออกมายังไงอะหลอกเยอะมากนะครับหลอกให้คนที่ไม่รู้เรื่องเหรียญไม่รู้ราคาเหรียญนะครับ มาเสนอราคาขอซื้อเหรียญในราคาที่สูงเกินความเป็นจริงเหมือนกับ ยกตัวอย่างมีเหรียญ1บาทครุฑนะครับเหรียญ1บาทครุฑราคาในกลุ่มซื้อขายเล่นกันหลักสิบนะครับแต่ว่ามิจฉาชีพจะมาเสนอราคาหลักหมื่นหลักแสนถ้าใครที่หลงเชื่อ อยากจะขายมิจฉาชีพก็จะเสนอให้ทำใบรับประกันนะครับใครที่อยากขายอยากขายเหรียญครุฑ 10,000 บาท 100,000 บาททำใบรับประกัน 1,000 บาทสิเดี๋ยวผมจะซื้อแต่ว่าต้องมีใบรับประกันก่อนนะครับคนที่ไม่รู้ก็หลงเชื่อนะครับโอนเงินค่าทำใบรับประกันให้มิจฉาชีพอันนั้นนะคือโดนหลอกเต็มๆนะครับการขายเหรียญไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับเนี่ยเหมือนเหรียญที่พี่เขาส่งมาขาย 2 เหรียญนะครับ ถ้าเป็นเหรียญแบบที่ผมรับซื้อผมรับซื้อแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่ต้องทำใบรับประกันส่งเหรียญมาพร้อมกับเลขที่บัญชีเห็นไหมครับเนี่ย ส่งเหรียญมาพร้อมกับเลขที่บัญชีตรวจสอบเรียบร้อยเดี๋ยวไลฟ์เสร็จเดี๋ยวจบคลิปผมก็โอนเงินให้กับเจ้าของเหรียญได้เลยนะครับอันนี้คือหลักการซื้อขายนะครับอย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพนะครับ <laughs> โอเคนะครับอันนี้เป็นเหรียญที่ส่งมาขายนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างเหรียญรุ่นเก่าอีกรุ่นหนึ่งแล้วกันนะครับ สอบถามกันมาบ่อยนะครับ คือเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญรุ่นเก่านะครับ ผมต้องอธิบายอีกนิดนึงนะครับเหรียญรุ่นเก่านะครับผลิตออกมา นานแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าจำนวนการผลิตเยอะนะครับ จำนวนการผลิตออกมาเยอะนักสะสมยังไม่นิยมนะครับเหรียญรุ่นเก่าบางรุ่นนะครับจะต้องเป็นเหรียญที่ผิดพลาดจากการผลิตนะครับยกตัวอย่างเหรียญนี้นะครับ50 สตางค์รวงข้าวแบบปกตินี่นะครับจะมีลักษณะเป็นพระเศียรกลับแบบนี้นะครับอันนี้คือเหรียญปกติไม่ได้รับซื้อนะครับแต่ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ส่งมาขายนะครับ นี่นะครับเหรียญจะต้องมีความพิเศษนะครับเหรียญที่จะขายได้เหรียญที่นักสะสมต้องการจะต้องเป็นเหรียญที่มีความพิเศษนะครับถึงจะมีราคานะครับอันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ เหรียญที่รับซื้อมันมีหลากหลายรูปแบบนะครับก็แนะนำบางส่วนแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะใช้เวลานานเกินไปนะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถดูคลิปต่างๆได้นะครับผมมีทั้งคลิปสั้นแล้วก็คลิปยาวหน้าเพจนะครับอันนี้แบบปกตินะครับ แบบปกติเป็นหัวกลับ นะครับยังไม่ได้รับนะครับแต่ว่าถ้าใครมีแบบหัวตรงแบบนี้ ขายได้นะครับเริ่มต้นที่เหรียญละ500 บาทนะครับก็ ใครมีเหรียญเก่าเยอะๆก็ ลองสังเกตดูนะครับลองหยิบขึ้นมา เช็คดูนะครับวันละ 30-40 เหรียญก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเป็นใครที่ไม่มีเหรียญเก่านะครับก็สังเกตเหรียญรุ่นใหม่ๆก็ได้นะครับที่ผ่านมือเข้ามา เนี่ย เราได้เหรียญมานะครับได้เงินทอนหรือว่าก่อนจะใช้เหรียญได้เหรียญ5 บาทมาเราก็พลิกดูสักนิดนึงนะครับถ้าเป็นปี46ก็มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับเก็บไว้อย่าเอาไปใช้ขายได้นะครับอันนี้ ให้สังเกตนะครับหรือว่าถ้าเป็นปีพศธรรมดานะครับไม่ใช่เหรียญหายากเราก็ลองพลิกดูสักนิดนึงนะครับว่ามันเป็นเหรียญแบบ พระเศียรตรงหรือเปล่านะครับถ้าเป็นเหรียญพระเศียรตรงแบบนี้ก็มีราคานะครับเล่นกันหลักร้อยถึงหลักพันสวยๆเล่นกันพันกว่าบาทหลายพันเลยก็มีนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นข้อมูลบางส่วนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่วุฒิหลังวังนะครับ แนะนำทิ้งท้ายไว้นะครับใกล้จะจบแล้วนะครับคือดูคลิปนะครับแล้วก็ลองแยกแยะดูนะครับเพราะว่า สื่อโลกโซเชียลตอนนี้มันเข้าถึงได้ง่ายนะครับแล้วก็ใครจะมานำเสนออะไรอ่ะมันก็ไม่ได้ยากนะครับ แต่ละเพจแต่ละช่องแต่ละคลิปนะครับก็คือ ยังไงอ่ะแต่ละเพจแต่ละช่องอ่ะมัน จุดประสงค์ในการทำคลิปไม่เหมือนกันนะครับบางคนบางเพจอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับแต่ว่าบางเพจเขาก็มาซื้อจริงๆนะครับ <laughs> เขาก็มาให้ข้อมูลแล้วก็รับซื้อเหรียญจริงๆส่งมาขายได้จริงๆนะครับก็คืออยากจะให้แยกแยะเพจแยกแยะคลิปสักนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเข้าถึงได้ง่ายใครก็ทำคลิปได้นะครับมิจฉาชีพก็ทำคลิปได้นะครับก็ เดือดร้อนกันเยอะนะครับกับมิจฉาชีพนะครับซึ่งผมก็โดนด่าบ่อยนะครับบางคนยังไม่ทันดูคลิปเลยนะครับก็เข้ามาด่าแล้วว่าหลอกลวงหลอกลวงนะครับอยากให้ดูคลิปแล้วก็แยกแยะนิดนึงนะครับว่าอันไหนจริงอันไหนหลอกอันไหนซื้อจริงอันไหนเอายอดวิวนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่เข้ามารับชมไม่ทันก็สามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะครับเหรียญที่รับซื้อมีหลากหลายรูปแบบนะครับมีเยอะเลยนะครับลองศึกษาดูนะครับมีทั้ง เหรียญหลักร้อยนะครับรับซื้อหลักร้อยรับซื้อหลักพันก็มีนะครับ ก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับลองศึกษาดูนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเหรียญหายากนะครับ เดี๋ยวอธิบายเหรียญนี้อีกนิดนึงนะครับ เหรียญ2 บาทสีเงินนะครับเหรียญนี้ เหรียญในมือผมเนี่ยเป็นแบบหายากนะครับ ใครมีเหรียญ2 บาทสีเงินย้ำนะครับ2 บาทสีเงินตั้งแต่ปี51ขึ้นไปนะครับ ย้ำนะครับ2 บาทสีเงินปี51ขึ้นไปแล้วก็แม่เหล็กดูดติดเหมือนเหรียญนี้นะครับรับซื้อเหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาท โอเคนะครับปกติเหรียญ2 บาทสีเงินผลิตออกมาใช้แค่3 ปีพ.ศ. ปี48ปี49แล้วก็ปี50นะครับสิ้นสุดแค่ปี50ปี51จะเป็นสีทองนะครับแต่ว่าถ้าใครเจอปี51นะครับเนี่ยพอเป็นปี51เห็นไหมครับจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีทองแล้วนะครับ ใครเจอปี51จนถึงปัจจุบันที่เป็นสีเงินแบบนี้แล้วก็แม่เหล็กดูดติดแบบเนี้ยนะครับขายได้นะครับผมรับซื้อเหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทอันนี้เป็นรายละเอียดของเหรียญที่มีราคาเล่นกันหลักพันนะครับบางเพจก็ซื้อหลักหมื่นนะครับบางเพจก็ซื้อหลายหมื่นเลยนะครับแต่ว่าเป็นเพจมิจฉาชีพนะครับอย่างที่ผมบอกลองดูคลิปแล้วก็แยกแยะเพจให้ดีๆนะครับเพจซื้อจริงกับเพจ ที่หลอกนะครับ แบบนี้แบบหายากนะครับเดี๋ยวผมค่อยมาทำคลิปอธิบายอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับหรือว่าใครที่สนใจนะครับสามารถดูคลิปย้อนหลังได้ผมก็เคยอธิบายไปแล้วนะครับเรื่องเหรียญ2 บาทสีเงินแบบหายากตัวนี้นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมไปโอนเงินให้กับFC ท่านนี้นะครับส่งเหรียญมาขายจากจังหวัด จากจังหวัดสุรินทร์นะครับ โอเคเดี๋ยวเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับใครที่ต้องการจะขายเหรียญนะครับ ถ่ายรูปเหรียญชัดๆเลยแล้วก็ส่งมาทางข้อความเพจได้เลยนะครับอันนี้เพจ Saranrom Coin Fc นะครับส่งรูปมาทางข้อความเพจได้เลยนะครับบางคนบอกว่าไปซื้อถึงบ้านไหมนะครับไม่ได้ไปซื้อถึงบ้านนะครับเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าท่านมีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อหรือเปล่านะครับอันดับแรกเลยนะครับดูคลิปให้เข้าใจแล้วก็ส่งรูปเหรียญมาให้ผมดูก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นแบบที่ผมรับซื้อแล้วราคามันคุ้มค่าพอที่จะไปซื้อถึงบ้านนะครับอันนั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับอันดับแรกเลยคือ หาเหรียญแบบที่รับซื้อให้เจอก่อนนะครับเจอแล้วส่งรูปมาถ้าเกิดว่าใช่ เรื่องการซื้อขายเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนึงนะครับจะส่งมาขายก็ได้นะครับสะดวกรวดเร็วนะครับค่าใช้จ่ายไม่เกิน50 บาทนะครับเนี่ยส่งมาขายจากสุรินทร์นะครับเดี๋ยวโอนเงินให้นะครับเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทย โอเคนะครับประมาณนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันไลฟ์ต่อไปกับเพจ Saranrom Coin Fc นะครับ